มาที่เรื่องของกีฬาค่ะ ฟุตบอลอาวุโสเจนิฟู้ดคัพ 2015 ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกรอบชิงชนะเลิศนะคะ จังหวัดจันทบุรีสามารถเอาชนะจังหวัดสมุทรปราการไป 4-2 คะแนน คว้าแชมป์ไปครองพร้อมได้สิทธิ์เป็นตัวแทนผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี หลังจากที่สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี และบริษัทเบสไฟอินเตอร์เทรดจำกัด จัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส 50 ปีขึ้นไปเจนิฟู้ดคัพชิงแชมป์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายในกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพนักกีฬาฟุตบอลอาวุโสในเขตภาคตะวันออก และเพื่อสร้างเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ มีทีมฟุตบอลจากจังหวัดภาคตะวันออกเข้าร่วมการแข่งขันในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อได้สิทธิ์เป็นตัวแทนผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครโดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมจังหวัดจันทบุรีและทีมจากจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีผู้เล่นที่ผ่านการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดี ซึ่งเมื่อจบเวลาการแข่งขันและทดเวลาบาดเจ็บ กรรมการให้ทั้งสองทีมยิงจุดโทษ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีสามารถทำประตูไปได้ทั้งสิ้น 4 ประตู ส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่มีการฟอร์มทีมมาเป็นอย่างดีพลาดท่าเก็บไปได้เพียง 2 ประตูเท่านั้นทำให้จันทบุรีเอาชนะสมุทรปราการไป 4-2 คะแนน คว้าแชมป์ไปครอง พร้อมได้สิทธิ์เป็นตัวแทนภาคตะวันออกผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครต่อไป หลังเสร็จสิ้นการแข่งขัน ดร.อิสิวุฒิ ตั้งเกียรตินายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานในการมอบถ้วยชนะเลิศให้กับทีมจังหวัดจันทบุรี และทีมจังหวัดจันทบุรีจะได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส 50 ปีขึ้นไปเจนิฟู้ดคัพชิงแชมป์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีรอบชิงแชมป์แห่งประเทศไทยที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครในเดือนพฤศจิกายน 2558 ต่อไปค่ะ
เหนื่อยฮะเขาเล่นมาตรฐานมากเขาเป็นนักบอล ระดับทีมถ้วยทีมชาติอะไรนะฮะหลายคน แล้วก็ต้องขอบคุณท่านดร.ศิริวุฒิ อังเกียรตินายกสมาคมการกีฬาจังหวัดจันทร์นะครับแล้วก็สโมสรนายกประธานสโมสรบ้านแหลม เราก็สู้เต็มที่ฮะเพื่อชื่อเสียงจังหวัดจันทบุรีเราเป็นเจ้าภาพ ก็ทุ่มกายถวายชีวิตเพราะว่าเราก็จะได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเข้าไปคัดในระดับประเทศครับก็ต้องซ้อมกันเต็มที่ฮะเพราะว่าเราก็ต้องหาตัวมาเพิ่มกันเราต้องซ้อมกันเต็มที่เพราะว่าเราก็ <laughs> มันลำบากครับอาวุโสแล้วก็ต้องซ้อมต้องฟิตเพราะว่าระดับประเทศนี่เขาเก่งมากระดับทีม ผ่านประสบการณ์มาเยอะมากนะเราก็ถือว่าเราวันนี้เราทุ่มเทเราอยู่ด้วยความฟิตนะครับแล้วก็บ้านเราเราก็ต้องสู้เต็มที่ทุกคนทุ่มกายถวายชีวิต ก็อยากเชิญชวนทั้งหมดนะฮะทั้งประชาชนทั้งเด็กๆเยาวชนรวมทั้งอาวุโสคือว่าการกีฬานี่เป็นเรื่องสำคัญอยากให้ทุกคนอย่าได้ทิ้งนะครับทำให้สุขภาพเราดี เงินทองนี่ไม่สามารถซื้อหาสุขภาพที่แข็งแรงได้นะครับการความแข็งแรงนี่ทำให้โรคภัยไม่มีนะครับและอายุยืนครับสมองแจ่มใสแล้วก็จิตใจดีครับ
ครับก็ ดีใจครับก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากให้น้องๆเยาวชนเห็นเป็นแม่แบบเพราะว่านี่เป็นบอลอาวุโส 50-60 ปีนะครับเลทตั้งแต่ 50 ถึง 60 ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็เล่นกันอย่างมิตรภาพแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกซ้อมกีฬาไม่มีพรมแดนขวางกั้นอายุนะครับแล้วก็ผมมองว่าวันนี้ทุกทีมของภาคตะวันออกมาเล่นเนี่ยมีวินัยแล้วก็เล่นดีมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันทีมจังหวัดจันทบุรีเราได้ฝึกซ้อมมาโดยตลอดแล้วก็ดีใจครับวันนี้เราได้แชมป์ของภาคตะวันออกถ้วยพระราชทาน คือตอนนี้เรามีทีมสำรองอยู่หลายทีมนะครับเราพยายามจะรวมเรื่องทีมอาวุโสในระดับจังหวัดที่เป็นหนึ่งเดียว คือตอนนี้มีผู้จัดการทีมมีหลายทีมที่สร้างทีมอาวุโสซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก ตอนนี้เรามีตัว ที่มีสำรองอยู่แล้วแล้วก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆอันเนี้ยคือบอลอาวุโสนะเขาไม่มีค่อยมีเวทีเล่นไม่มีสนามเล่นเราจะไปจัดกับเยาวชนกับประชาชนซะส่วนใหญ่พอเราทำบอลอาวุโสปุ๊บเนี่ยมันทำให้สีสันแม่แบบเนี่ยเด็กได้เห็นแล้ววันนี้ดีใจครับเด็กๆน้องๆเยาวชนได้มาเห็นรุ่นพี่ๆเล่นรุ่นคุณลุงเล่นเนี่ยโอ้โหทุกคนปลาบปลื้มว่าวันนี้เราต้องกลับมาหันเล่นกีฬาละนะครับ